วีวีชักเซตมาแล้วค่ะ ตัวคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้จากปลาทะเลน้ำลึกแล้วก็ผลไม้ หลากหลายส้มสตรอเบอรี่เชอรี่ แล้วก็บำรุงสายตา ใครที่สายตาฝ้าฟาง ไขข้อกระดูก แล้วก็ผิวพรรณ สิวฝ้าจุดด่างดำช่วยได้ ทำให้ผิวสวยหุ่นดีนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักเซตเลย ไฟเบอร์ชำระล้างสารพิษภายในร่างกาย ขับถ่าย ทำให้ระบบเผาผลาญดี ที่ว่าทานเข้าไป เข้าไปตกค้างตกตะกอนอยู่ เราอย่าคิดว่าทานเข้าไปแล้วมันจะถ่ายเลยนะ บางคนก็หมักหมมอยู่เป็นอาทิตย์ บางคนก็เป็นเดือน จะทำให้สุขภาพจิตเนี่ยหงุดหงิด ตัวนี้นะคะ ขับล้าง ชำระ ตับไต ทำให้สะอาด แล้วก็ภูมิคุ้มกันโรคได้ดีทีเดียว แล้วก็ป้องกันโรคเรื้อรัง อันนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะ ตัวไฟเบอร์ ชิ้นนี้ทานสำหรับก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนช่วงหัวค่ำ ใครสนใจทักเซตนะคะ ขาดไม่ได้เลย สำหรับคอกาแฟนะคะ V Coffee S เอลเป็นตัว S ลดไขมันพุงยุบพุงสลาย อิ่มท้องอิ่มนาน ไม่ทำให้หิวบ่อย ตัวนี้ V Coffee ค่ะ V Coffee S กาแฟอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นกาแฟอาราบิก้า ชั้นดีนะคะ ตัวถังเช่า ผสมสมุนไพร ยี่สิบสาม ชนิด มีถั่วเหลือง มีเห็ดหลินจือ มีถั่งเช่า แปะก๊วย ดีกับสุขภาพสำหรับบำรุงกระดูก ปวดเมื่อย ปวดหลัง ตัวนี้นะคะ สำหรับคนที่ชอบทานกาแฟ คนแก่เบาหวาน ความดันเบาหวานลดลงได้ แล้วก็มีเครื่องหมายอาลานสำหรับอิสลามทานได้ แล้วก็มีเครื่องหมายคนทานเจก็ทานได้นะคะ มีออยเรียบร้อย มีเครื่องหมาย จี เอ็ม พี ได้รับมาตรฐาน ถ้าใครสนใจนะคะ ทักเซต add ไลน์มาที่ Slim by Shop นะคะ หรือว่า Facebook Live อินทิรานะคะ อย่าลืมคลิกกันนะคะ บ๊ายบาย